การมอบบ้านกาชาดที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ซึ่งทางจังหวัดพัทลุงค่ะก็ส่งมอบบ้านกาชาดจังหวัดพัทลุงประจำปี 2565 เพื่อเทิดพระเกียรตินะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่บ้านเลขที่ 342 หมู่ที่ 2 ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง จัดโครงการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดและส่งมอบบ้านกาชาดจังหวัดพัทลุง ให้แก่นายวีรศักดิ์คงนุ้ย อายุ 42 ปี เดิมอาศัยอยู่ในขนำซึ่งมีสภาพทรุดโทรมบนที่ดินของมารดา มีอาชีพรับจ้างทั่วไป รายได้ต่อวันเฉลี่ยวันละ 200 บาท มีสมาชิกในครอบครัวอีก 2 คน คือภรรยาและบุตรสาว เหตุผลที่อำเภอศรีบรรพตได้คัดเลือกครอบครัวนี้ให้ได้รับความช่วยเหลือ เนื่องจากเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคม มีฐานะยากจน และที่สำคัญเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือสังคมและส่วนรวม แล้วก็มีความขยันขันแข็งค่ะ
สำหรับเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงนะคะ ได้มีการกำหนดเป้าหมายสร้างบ้านให้กับราษฎรผู้ยากไร้ในพื้นที่ มาจากการพิจารณาคัดเลือกของอำเภอจำนวน 11 อำเภอ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงสนับสนุนงบประมาณให้หลังละ 100,000 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 1,100,000 บาท นอกจากนี้นายอำเภอในพื้นที่ และบริษัทห้างร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆในพื้นที่ ได้มีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและแรงงานส่วนพิจารณาคัดกรองและคัดเลือกราษฎรที่มีฐานะยากจน และมีความเดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัย ได้ผ่านการประชาคมของหมู่บ้าน จนได้บุคคลที่มีคุณสมบัติครบถ้วน และได้รับมอบบ้านในโครงการดังกล่าวค่ะ